สวัสดีครับ พี่น้องกำลังอยู่กับ Channel Coma Review นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาทำสีโซโดคาเมนไรเดอร์กันเนาะ สำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นคิวของเจ้าโซโดคาเมนไรเดอร์Another EX-AID นะครับ Another EX-AID ก็จะเป็น เจ้าตัว Another Rider ที่ปรากฏตัวออกมาในซีรีส์ของ Kamen Rider zi-o นะครับ คลิปก่อนๆผมทำเป็นทำสีเจ้าตัว Another Fight แล้วก็ Another Build แล้วก็ Another zi-o ด้วย ให้พี่น้องได้ชมไปแล้วนะครับ คราวนี้ก็เลยมาทำเจ้าตัว Ex-Aid ต่อนะครับให้ได้ชมกันนะครับ ก็ เจ้าตัว Ex-Aid เนี่ย คลิปตอนเปิดกล่องอะไรเงี้ยผมไม่ได้ทำให้ดูนะครับ เพราะว่าติดปัญหาเรื่องช่วงนี้พอดีงานยุ่งนิดนึงนะครับ ก็เลย ขออนุญาตข้ามท่อนนั้นไปนะครับ แต่เมื่อกี้ก็จะถ่ายเป็นภาพนิ่งนะครับของเจ้าตัวนี้ก่อนที่จะมีการทำสีอะไรเงี้ยให้เสร็จเรียบร้อยแล้วอะไรเงี้ยนะครับ ก็ให้พี่น้องได้ชมไปก่อนในระดับหนึ่งนะครับ ว่าให้ดูว่ามันก่อนทำสีเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไงนะครับ มาพูดถึงเจ้าตัวโซโดของEx-Aid ตัวนี้ Another Ex-Aid นะครับตัวนี้กันก่อนนิดหนึ่งเนาะในกล่องนะครับก็จะให้มาแค่เจ้าตัว action figure ตัวนี้นะครับ Another Ex-Aid ตัวหนึ่งแล้วก็จะให้มือเปลี่ยนมาแค่ 1 คู่นะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับในกล่องของพวก Another Rider จะไม่ได้แถมอะไรมาให้เยอะนะครับจะมีให้มาแค่นี้นะครับนอกจากนั้นก็มีพวกสติ๊กเกอร์ที่เอามาติดตามตัวนะครับฐานก็จะไม่มีให้มานะครับ ก็จะมีประมาณแค่นี้เองนะครับวิธีการทำสีของเจ้าตัวนี้เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังกันเลยแล้วกันเนาะจะได้ไม่เสียเวลานะครับก็เริ่มต้นเลยนะครับของเจ้าตัวนี้เนี่ยมาดู detail ใกล้ๆกันก่อน ออกมาจะเป็นประมาณอย่างนี้นะครับตัวดีไซน์กับสีสันอะไรเงี้ยผมว่ามันก็ล้อมาจากเจ้าตัว Kamen Rider Ex-Aid ตัวปกติเลยนะครับเพราะว่าเจ้าตัว Another Ex-Aid เนี่ยมันก็จะเป็นAnother Rider ที่ ได้รับพลังของเจ้าตัว Kamen Rider Ex-Aid ในการมาแปลงร่างนะครับเป็นประมาณนี้แต่ว่ามันก็จะรูปร่างออกมากลายเป็นแบบไรเดอร์ปีศาจอะไรประมาณนี้นะครับก็ ถามว่า detail อะไรเงี้ย <laughs> ตอนทำก็ด้วยความที่ผมเป็นคนที่ไม่ชอบ Ex-Aid เลยอะไรเงี้ยนะครับแบบไม่ชอบดีไซน์มันอะไรเงี้ยตอนทำเจ้าตัวนี้ก็ แอบรู้สึกแบบทำไปน้ำตาไหลไปนิดนึงอะไรเงี้ย <laughs> เพราะว่ามันเหมือน feel ประมาณแบบ ก็เป็นตัวที่เราไม่ได้ชอบอะไรเงี้ยนะก็เลยจะทำแบบไม่ได้รู้สึกแบบ ดีเหมือนตัวอื่นๆ <laughs> อะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าอันนี้มันจะเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับของช่างสีนะช่างที่รับจ้างทำสีอะไรเงี้ยนะครับก็คือไม่ว่าผู้อุปการะจะส่งงานอะไรมาให้เรานะครับเราก็ต้องทำให้ได้ <laughs> มันเป็นสปิริต นะครับแล้วก็เป็นความรับผิดชอบอะไรเงี้ยนะครับก็ Ex-Aid เนี่ยจริงๆเดี๋ยวมันยังมีตัวที่มันเป็น original อีกนะตัวโซโดนะครับก็เดี๋ยวตอนนั้นน่ะท่าทางน้ำตาจะเป็นสายเลือดเลยแหละ <laughs> ทำไปคงทรมานไปพอสมควรนะครับก็เดี๋ยว อันนั้นนะล็อตนั้นเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีแล้วกันมาพูดถึงเจ้าตัวนี้กันก่อนนะครับ เริ่มต้นของเจ้าการทำสีของเจ้าตัวAnother Ex-Aid ตัวนี้นะครับก็เหมือนกับเจ้า การทำสีของเจ้าตัวโซโดทุกๆตัวเลยก็คือเราจะทำความสะอาดชิ้นส่วนมีการตัดแต่งชิ้นส่วนที่มันมีพลาสติกเกินๆอะไรออกมาครับก็ขัดๆอะไรให้มันเรียบร้อยที่สุดเท่าที่มันจะทำได้อะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ไปล้างด้วยน้ำยาล้างจานนะให้เรียบร้อยให้สะอาดเลยนะครับหลังจากนั้นก็มาพ่น สีรองพื้นทับลงไปนะครับตัวนี้ผมกระโดดข้ามการใช้สีโกเบไปเพราะว่า2ตัวที่แล้วเนี่ยมันทำแล้วมันแอบรู้สึกว่า พอเราพ่นสีโกเบลงไป ชั้นหนึ่งนะครับที่มันเป็นสีขาวแล้วก็ มาพ่น Surface Black ที่มันจะเป็นสีพื้นที่เป็นสีดำอะไรเงี้ยอีกทีนึงอะไรเงี้ยมันทำให้รู้สึกว่าตัวชิ้นงานเนี่ยมันหนาขึ้นค่อนข้างเยอะนิดนึงแล้วมันจะมีปัญหาเรื่องตอนประกอบหน่อยนึงผมก็เลย test ดูว่า เราตัดขั้นตอนโกเบตรงนั้นออกไปได้ไหมเพราะว่าจริงๆตัวนี้เราจะใช้เป็นสีเหมือนเขาเรียกอะไรนะ เข้มก่อนนะครับแล้วก็จะทำไฮไลท์ผมก็เลย ใช้ตัวเป็นSurface Black ตัวนี้เลยนะครับของ Skull Color ลงไปเลยพ่นไปใหม่ทั้งตัวเลยนะครับก็มันจะกลายเป็นสีดำปีเลยทั้งตัวเลยแล้วก็เจ้าตัว Skull Color Surface Black ตัวเนี้ย มันออกมาพื้นผิวมันจะออกค่อนข้างด้านๆนิดนึงนะครับ ก็แบบสีดำมันจะไม่เป็นกึ่งๆอะไรเงี้ย ทีนี้มันก็เป็นสีพื้นหลักยังไม่ได้ใช่ไหมเราก็ต้องพ่นไอ้สีขาวนะครับ สีขาวตัวนี้ผมใช้สีขาวเงาเลยพ่นลงไปใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะ ขอให้มันเป็นโอเคหน่อย รู้สึกตัวนี้ของผมจะใช้เป็นโกเบมั้ง พ่นทำเป็นไฮไลท์ทั้งตัวเลยนะครับ ลงไปก่อนอีกหนึ่งชั้นทำเป็นเหมือนพ่นให้มันเหลือขอบดำๆของตัว Surface Black ตัวนั้นนะไว้นิดนึงอะไรเงี้ย แล้วก็ โดยรวมให้เป็นสีขาวที่ต้องทำอย่างนี้ก่อนเพราะอะไร เพราะว่าหนึ่งนอกจากจะทำให้พื้นผิวมัน ดูเรียบขึ้นนะครับ ที่สำคัญเลยก็คือเวลาเราจะพ่นสีพื้นหลัก ของ ทุกส่วนเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นตัวสีชมพู สีเขียว หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ของตัวเนี้ย มันจะทำให้สีหลักของเราไม่ drop นะครับ เพราะว่าถ้าเราพ่นเอาสีหลักเรามาพ่นทับบนสี Surface Black ตัวนั้นเลยเนี่ย มันจะทำให้สีหลักของเราอ่ะมันจม มันมืดลงไปเยอะเลย อย่างผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ อย่างตรงชิ้นส่วนที่มันเป็นไฮไลท์ประมาณนี้เห็นไหม ตรงขอบที่มันดำๆมันจะออกเป็นอมม่วง นะครับ ซึ่งตรงนี้จะเป็นเอฟเฟกต์ที่เราต้องการนั่นแหละ แต่ว่าถ้าเราไม่พ่นสีขาวลงไปเนี่ย ทั้งตัวเนี่ยมันจะเป็น <laughs> สีออกจะเป็นแบบนี้เลย ซึ่งสีมันจะเพี้ยน ออกมาแล้วมันดู ไม่เหมือนกับต้นฉบับอะไรประมาณนี้นะครับ เราเลยจำเป็นจะต้องพ่นสีขาวลงไปก่อนหนึ่งทีนะ พอพ่นสีขาวเสร็จปุ๊บเราก็ค่อยมาพ่น สีหลักนะครับ สีจริงของมันลงไป สีชมพูตัวนี้นะครับ ผมจะใช้ตัวนี้นะ มันจะเป็น ของโกเบนะครับ สีชื่อ Rose เลยนะครับ Rose ที่แปลว่าดอกกุหลาบอะไรเงี้ย สีจริงๆอ่ะเท่าที่ผมดูมันคือใกล้เคียงกับไอตัวเนื้อสีหลัก แล้วก็ตัว reference พอสมควรนะ นี่ออกมาจะเป็นประมาณอย่างนี้ พ่นไปแล้ว เหมือนประมาณ จุดที่มันเป็นเราเหลือไว้เป็นสีดำๆอ่ะเป็นพวกไฮไลท์สีดำๆไว้อ่ะ มันก็จะเปลี่ยนเองโดยอัตโนมัติเลยเห็นไหมตรงที่มันเป็นสีสว่างอะไรครับมันก็จะเป็นสีของมันประมาณนี้ ซึ่งออกมาค่อนข้างโอเคอยู่สวย ถูกใจเลยนะครับตัวนี้ พอเราพ่นสีชมพูเสร็จปุ๊บต่อไปมาถึงตรงสีเขียว สีเขียวผมจะใช้ตัวนี้นะครับเป็น ของ Mr. Color นะครับก็คือยี่ห้อ Mr. Hobby นะเบอร์ 64สีชื่อว่า Yellow Green นะครับประมาณนี้พ่นลงไปก็สีมันก็จะใกล้เคียงกับของเจ้าตัว Ex-Aid อยู่แล้วนะครับยิ่งตัวนี้มันเป็น Another Rider ด้วยเนี่ยสีออก เข้มนิดนึงอะไรเงี้ยก็ไม่เป็นไรนะครับเนี่ยแล้วพอพ่นไปแล้วมีไฮไลท์ด้วยมันก็จะ เหมือนมันจะขับเงาขึ้นมาให้เองโดยอัตโนมัตินะครับตัวนี้ต้องใช้ airbrush เยอะนะครับเพราะว่าการทำสีแนว shading หรือไฮไลท์เนี่ยประมาณนี้มันใช้มือระบายค่อนข้างจริงๆคือไม่ได้เลยคือคนอื่นอาจจะทำได้หรือเปล่าผมไม่ทราบนะแต่ผมทำไม่ได้เลยต้องใช้ airbrush ในการทำนะครับมันถึงจะออกมาเป็น texture ของสีประมาณนี้จะมีสว่างมีเข้มอะไรประมาณนี้นะครับ ทีนี้เขียวเสร็จปุ๊บม่วงม่วงไม่ใช่ม่วงเขาเรียกอะไรชมพูเสร็จปุ๊บทีนี้มาตรงถึงตรงส่วนของสี สีเงินก่อนก็ได้สีเงินนะครับสีเงินจะใช้ตัวนี้ เป็นของ Mr. Color เหมือนกันนะครับ เบอร์104นะครับสีชื่อว่ากันโครมนะครับประมาณนี้ ใช้ทั้งพ่นและก็ทาเลยนะครับ ตรงจุดที่เราอย่างหัวไหล่ตรงนี้มันแยกชิ้นมาอยู่แล้วเราสามารถพ่นได้เลยนะครับ แต่ว่าก็ใช้วิธีการเดียวกันเหมือนกันก็คือพ่นแล้วก็ให้เหลือขอบดำๆเอาไว้นิดนึงให้มันดูมีมิตินิดนึงนะครับ แล้วก็ส่วนที่มันเป็นซอกหลืบเล็ก ๆ อะไรอย่างเงี้ยก็จะใช้ ทานะครับ เพราะว่าบางอย่างที่เคยบอกในคลิปก่อนๆแล้วคือเวลาบางพ่นอะไรเงี้ยมันถ้าชิ้นเล็กมากเกินมันจะบังพ่นลำบากอะไรเงี้ยเราใช้วิธีทาเอาจะสะดวกกว่าเนี่ยอย่างตรงแขนเนี่ย ตรงเนี้ยก็ทาทั้งชิ้นเลย คือถ้าเราทาดีๆอ่ะ ทาคล่องแล้วอะไรเงี้ยนะครับ มันก็จะออกมาเรียบไม่ต่างจากพ่นหรอก แต่ว่าแค่ประกายมันอาจจะ ดูแตกต่างกันนิดนึง ตรงพ่นเนี่ยมันอาจจะดูแวววาวกว่า แต่ว่าตรง ที่เราทาเนี่ยมันอาจจะ drop ลงมานิดนึง แต่ว่าถามว่า กับงานที่เป็นลักษณะแนว ดิบๆประมาณนี้นะครับ มันจะไม่มีปัญหาเลย เพราะว่าเราต้องการความดิบอยู่แล้วแหละความจริงนะครับ ประมาณนี้ ทีนี้ต่อไปก็มาถึงตรงส่วนของสีทอง สีทองตามร่างกายหัวเข็มขัดตามอะไรพวกนี้ก็จะเป็นเจ้าเก่านะครับ จะเป็นประมาณนี้ ผมใช้ตัวนี้ประจำเลยเป็น เบอร์ 122 นะครับของไกอานอตนะครับ จะเป็นสี Star Bright Gold นะครับ ตัวนี้ ตอนแรกทาไปมันจะแจ๋นๆนะ หมายถึงว่ามันจะดู ประกายทองว้าวๆเลยอ่ะนะครับ ด้วยความที่มันเป็นธรรมชาติของไกอาอยู่แล้ว คือประกายสีเขาจะค่อนข้าง แวววาวเยอะหน่อยนึงอะไรเงี้ย แต่ว่าพอเรามาเขาเรียกอะไรนะเหมือนมาพ่นตบสุดท้าย drop ลงอีกหน่อยหนึ่งสีมันก็จะออกมา กลืนเข้ากับ ส่วนอื่น สีส่วนอื่นที่เราทำเอาไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกนะว่าทำยังไงนะครับ ประมาณนี้ โอเค ทีนี้เราก็เก็บรายละเอียดทุกอย่างให้หมดเลยนะครับ อย่างตามตัวสีดงสีดำเนี่ยก็ใช้สีตัว นี้ Semi Gloss Black นะครับเบอร์ 92 ของ Mr. Hobby นะครับในการทาเก็บรายละเอียดตาม เส้นตามตัวประมาณนี้แล้วก็จุดต่างๆ ตามร่างกายนะครับ แล้วก็ผมด้วยนะ ผมก็ใช้ตัวนี้ระบายเหมือนกัน ตัวสี Semi Gloss Black ตัวนี้จะทาค่อนข้างง่ายนิดนึง ทาได้แบบ ไม่ต้องเครียดมาก <laughs> ทาไปเรื่อยๆได้เลยนะครับ มันออกมาเรียบโอเคอยู่แล้ว ทีนี้พอเราได้สี main หลักของทั้งตัวนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะมาตบขั้นตอน ก่อนจะไปปิดงานเนี่ยเราจะตบอีกหนึ่งขั้นตอนก็คือใช้ตัวนี้นะครับเป็น Clear Smoke ตัวนี้นะครับเบอร์ 107 นะครับของ Sun Color ในการพ่น shading ตามตัวนะครับ อย่างเงา ที่มันจางๆไปหรือว่าบางจุดที่เรา พ่นหรือว่าระบายทับในส่วนของ Surface Black ไปนะครับ เนี่ยอย่างพวกอย่างนี้ก็จะมาพ่นเก็บอีกทีหนึ่ง วิธีการพ่นเราใช้ airbrush พ่นแบบพ่นเขาเรียกพ่นรีดมั้งก็คือเหมือนพ่นให้ สีออกมาแบบเล็กๆ แคบๆนะครับตามจุดต่างๆอะไรเงี้ยประมาณนี้เข้าไป จุดไหนที่มันดูอ่อนๆแล้วก็พ่นให้มันขึ้นมา แล้วไอ้ตรงสีทองที่ผมบอกเมื่อกี้ของ Star Bright Gold เนี่ย เวลาเราพ่น Clear Smoke ตัวนี้ลงไปแล้วมันจะ drop ลงนิดหนึ่งมันก็จะทำให้แบบ ดิบเข้าทั้งตัวเลยคราวนี้เห็นไหมเนี่ยอย่างขอบข้างในตรงนี้ผมก็พ่นเพิ่มไปตรงใต้ ช่วงขาข้างล่างตรงนี้เห็นไหมก็จะพ่นไปนิดนึงอะไรเงี้ยนะครับก็จะได้แบบเหมือนดูกลืนๆหน่อยนึงเนี่ยตามหน้าโค้งหน้าแข้งนี่เห็นชัดเลยก็คือพ่นแบบลงไปซึ่งตรงเนี้ย เราไม่ได้บังพ่นใช่ไหมเราใช้วิธีระบายเอาพอเราระบายปุ๊บเรามาตบด้วย clear smoke เนี่ยมันจะทำให้ดูมีงานมีมิติขึ้นเยอะเลยนะครับประมาณอย่างนี้ ด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้นี่หน้านี่ก็จะเห็นชัดว่าใช้ clear smoke เพิ่มเข้าไปตัวนี้ผมจะมีการใช้สติกเกอร์อยู่แค่จุดเดียวนะครับก็คือจุดตรงนี้เลยนะไอตัวที่เขียนว่า2016แล้วก็ excess ตัวนี้นะครับก็คือมันจะเป็นตัวหนังสือมาเรา paint เองลำบากนะแล้วก็ ต้องใช้พึ่งสติกเกอร์เอานะครับประมาณอย่างนี้แล้วก็ ตรงหน้าอกอ๋อนี่มีหน้าอกอีกหน้าอกก็จะเป็น detail ที่มันเป็นข้างในตรงเนี้ยอันนี้ก็ใช้สติกเกอร์แต่นอกจากนั้นเราทำเองหมดอย่างตรงหน้าตาอะไรประมาณเนี้ยก็ ตอนแรกเขาทำสีมาให้ค่อนข้างสวยอยู่แล้วแหละแต่ว่าด้วยความที่เราจะต้องทำสีให้มันเท่าเทียมกันทุกตัวใช่ไหมทั้งตัว ก็เลยจำเป็นจะต้องทำมันใหม่นะครับก็ประมาณนี้แต่ว่าก็ยากนิดนึงนะระบายป่งระบายปากอะไรเงี้ยแต่ว่า ลูกกระตงลูกกระตาอะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายก็ทำมันต้องทำมันให้ได้ <laughs> นะครับประมาณอย่างนั้น โอเคก็โดยรวมประมาณนี้นะครับดีไซน์ของเจ้าตัว Another Ex-Aid นี่ผมแอบรู้สึกว่ามันคล้าย Predator มากๆเลยนะ ผมว่าเขาได้แรงบันดาลใจจาก Predator นั่นแหละนะครับดูจากทรงผมที่มีถักๆแบบนี้เนี่ยPredator ชัดๆ <laughs> นะครับแล้วก็จะมีจุดตามตัวอะไรเงี้ยมันเหมือนคล้ายๆ Predator ผสมกับพวกไอ้กบลูกศรพิษอะ ที่ชาวป่าเขาจับมันมา เอาพิษมันมาแปะพวกหัวธนูหัวลูกศรอะไรประมาณนี้แล้วก็ไป ใช้ล่าสัตว์อะไรเงี้ยแล้วก็ด้วยความที่สีสันของไอ้ Excess เนี่ยตัว original เองมันสีแจ๋นๆอยู่แล้วเนี่ยชมพูแบบนี้เขียวอย่างนี้นี่มันใช่เลยแหละ <laughs> ตอนทำไปผมแอบรู้สึกขยงมือเหมือนกันนี่จริงๆตอนรีวิวนี่ผมก็แบบ เสียวๆมือเหมือนกันนะจริงๆผมแบบเป็นคนไม่ชอบอะไรที่มันเป็นลักษณะแบบนี้เลยอะไรเงี้ยสีสันแจ๋นๆแล้วก็แบบอย่างเงี้ย <laughs> นะครับอธิบายไม่ถูกเหมือนกันแบบแหยงๆนิดนึงนะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วถือว่าตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ทำสีสนุกนะโดย ไม่หนีจาก Another Rider ตัวอื่นเลยนะครับมันทำให้แบบ อย่างถ้าเป็นไรเดอร์ปกติของโซโดเนี่ยเราจะทำสีเป็นสีพื้นๆใช่ไหมมันจะไม่ได้มีการทำเงาทำไฮไลท์อะไรประมาณนี้แต่ว่า Another Rider เนี่ยเราสามารถใส่ความสนุกตรงนี้ลงไปได้เต็มที่เลยแล้วมันทำให้งานดูแบบทำไปเพลินอะนะครับแบบแจ๋วเลยทำเนี่ยชอบทุกตัวเลยนะครับถึงแม้ว่าดีไซน์อาจจะติด แปลกๆไม่ชอบบ้างอะไรเงี้ยแต่ถามว่าโดยรวมแล้ววิธีการทำเนี่ย ชอบเลยนะครับประมาณนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะ ที่แนะนำให้พี่ๆน้องๆลองไปหามาทำดูแล้วกันนะครับอะไรเงี้ยคือแต่ว่าถ้าเกิดไม่ได้ใช้ Airbrush เองก็อาจจะไม่ได้แบบ feel นี้นะมันอาจจะแตกต่างกันนิดหน่อยแต่ถามว่า เป็นไรไหมก็อาจจะไม่เป็นไรนะครับประมาณนี้โอเคอันนี้ก็จะเป็น ขั้นตอนนะครับแล้วก็รายละเอียดของเจ้าตัว Another Excess ตัวนี้นะครับในการทำสีนะครับ ก็อธิบายค่อนข้างละเอียดไปนิดนึงนะแบบเผื่อพี่น้องจะได้ดูแล้วอยากทำลองทำตามจะได้เป็นเหมือนไกด์นิดนึงอะไรเงี้ยครับว่าจะต้องทำยังไงบ้างอะไรเงี้ยนะครับก็ ถ้าเกิดอธิบายไปแล้วมันมีงงๆติดอะไรเงี้ยนะครับก็พี่น้องสามารถคอมเมนต์พูดคุยสอบถามกันมาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมานั่งตอบให้นะว่าตรงไหนที่มัน ไม่ get อะไรเงี้ยเผื่อจะได้แบบ ช่วยให้ทำตามกันได้ไปอะไรอย่างนี้นะครับโอเคเดี๋ยวคราวหน้าผมจะยังมี Another Rider อีกตัวหนึ่งนะครับมันเป็นการทำสีนะมาให้พี่น้องได้ชมกันอีก น่าจะเป็นตัวสุดท้ายเพราะว่ารู้สึกพี่น้องผู้อุปการะเนี่ยจะส่งมาให้ทำแค่5ตัวเองนะครับก็ ตัวหน้าจะเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะครับก็เดี๋ยวมาลุ้นกันแล้วกันนะว่าจะเป็นตัวอะไรนะครับโอเคคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนนะครับขอบคุณพี่น้องมากนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้กันจนจบเลยนะครับยังไงผมฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจแล้วก็เป็นการสนับสนุนช่องนี้ไว้ด้วยนิดนึงเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบายครับ